โรงพยาบาลนี่นี้ใครจอง เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าของพี่คนหนึ่งที่ทำงานอยู่มูลนิธิ เมื่อครั้งที่แกต้องนำศพไปส่งภาคเหนือ แล้วเกิดเหตุทำให้ต้องไปนอนโรงพยาบาล เรื่องมีอยู่ว่า หลายปีก่อน มีอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ประสานงากับรถบรรทุก ทำให้ชายหนุ่มคนหนึ่งเสียชีวิตตายคาที่ แต่ว่าเขาไม่ใช่คนในพื้นที่นี้ ทางญาติที่ลงมารับศพจึงจ้างรถพี่มูลนิธิให้ช่วยนำศพไปส่งที่บ้านเกิด ณ จังหวัดหนึ่งในภาคเหนือ เราจำจังหวัดไม่ได้ เพราะเรื่องนี้นานมาแล้ว ทีนี้พี่แกไปคนเดียว เนื่องจากช่วงนั้นใกล้เทศกาลแล้ว คนอื่นๆต้องสแตนบายประจำไว้เพื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน แกเองก็ขับขึ้นเส้นทางนี้บ่อย จึงไม่ได้กังวลอะไร แถมมีญาติเจ้าของงานนั่งข้างๆเป็นเพื่อนกันไป ด้วยความชำนาญเส้นทาง พี่แกจึงพอจะทำเวลาเพื่อให้ได้ทันสวดศพคืนนี้ได้ รถกระบะใส่หลังคาแครี่บอย เพื่อให้สามารถรองรับคนเจ็บหรือผู้เสียชีวิตได้ ด้านในถูกดัดแปลงเป็นรถกู้ชีพเต็มอัตรา พร้อมอุปกรณ์ช่วยชีวิตที่พร้อมใช้งาน เคลื่อนตัวทำเวลาได้ดีเพราะถนนโล่ง วิ่งไปบนถนนหลวง ขึ้นเขา ผ่านท้องทุ่งสลับป่า และบ้านคนประปราย รถเคลื่อนไปจนถึงจุดหมายปลายทาง เป็นหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่กันแบบเครือญาติเป็นหย่อมๆ เริ่มติดไฟข้างทาง เพื่อให้ผู้มาฟังพระสวดกลางคืนได้เห็นได้ชัดเจน เมื่อศพมาถึงที่หมาย เวลาก็ค่อนข้างเย็นมากแล้ว ชายฉกรรจ์ที่อยู่ในบริเวณดังกล่าว ปรีเข้ามาช่วยกันยกศพขึ้น ไปทำพิธีแบบฉบับชาวล้านนา ก่อนจะบรรจุลงศพที่เตรียมไว้ พี่แกเห็นว่าเรียบร้อยแล้ว กะว่ารับเงินค่าจ้างแล้วจะกลับเลย แต่ทางญาติญาติเรียกให้พี่แกไปนั่งกินข้าว กินปลา พักแข้ง พักขา ก่อนกลับ แถมตบท้ายด้วยการชวนให้นอนค้างอ้ามแรมด้วย เนื่องจากกลัวเป็นอันตรายเพราะต้องกลับคนเดียว ซึ่งตอนนั้นก็มืดมากแล้ว สำรับกับข้าวถูกยกขึ้นเสิร์ฟให้ พี่แกนั่งกินข้าวและอาหารพื้นเมืองอย่างเอร็ดอร่อย แถมด้วยการฟังชาวบ้านเขาคุยกันเพลิน แต่หลังทานไม่นานก็เกิดอาการผิดปกติ แกมีอาการปวดท้อง ขอตัวเข้าห้องน้ำ ถ่ายเหลวเป็นสิบสิบรอบ จนหมดแรง สุดท้ายต้องถูกหามส่งโรงพยาบาลประจำอำเภอนั้นๆอย่างเร่งด่วน คุณหมอซักประวัติพร้อมตรวจร่างกายสรุปแล้วแกป่วยเป็นอาหารเป็นพิษเฉียบพลัน ให้พักรักษาตัวที่โรงพยาบาลเพื่อรอดูอาการ หนึ่งถึงสอง วัน ถ้าร่างกายฟื้นตัวเร็วไม่มีติดเชื้อก็สามารถกลับได้ มีบุรุษพยาบาลเข็นเตียงแกไปที่เตียงคนไข้ แกไม่ได้สนใจว่ารอบข้างเป็นยังไง ขึ้นเตียง เปลี่ยนชุดแล้วก็นอนหลับเลย คืนแรกด้วยความอ่อนเพลียจึงท้องเสีย แกจึงหลับยาว ไม่ได้สนอะไรรอบข้าง เพียงแต่หูได้ยินเสียงอาบน้ำมาจากห้องน้ำรวม ก็คิดว่าญาติคนป่วยละมั้ง ก็ดีนะ ไม่เหงา มีคนอื่นด้วย จนเช้า คุณหมอมาตรวจอาการ พร้อมพยาบาลที่แกมีอาการดีขึ้น แต่ยังต้องให้อาหารอ่อนกับยาฆ่าเชื้ออยู่ เมื่อหมอเดินจากไป แกเพิ่งสังเกตว่าแกนอนอยู่คนเดียว แต่ก็คิดว่าคนไข้คนอื่นๆ คงจะอยู่ล็อกถัดๆไป แบบโรงพยาบาลรัฐที่กำแพงกั้นเป็นล็อกๆ ด้วยแกเองอยู่ล็อกแรกที่ติดกับห้องน้ำกับทางออก แต่เงียบจังเลย ญาติคนไข้ไม่มีเดินไปมาบ้างหรือไง หรือว่าที่นี่ห้ามเยี่ยมกัน ตกดึกกำลังเคลิ้มเคลิ้มใกล้จะหลับ เสียงอาบน้ำมาอีกแล้ว ประจวบเหมาะกับแกก็ปวดท้องจะไปเข้าห้องน้ำเหมือนกัน เลยลากเสาน้ำเกลือจะไปห้องน้ำ เพราะเรี่ยวแรงไม่ค่อยมี ยังอ่อนเพลียอยู่ แกเพิ่งรู้ตัวว่า ทั้งชั้นไม่มีคนไข้แม้แต่คนเดียว ไม่มีพยาบาลประจำวอร์ด แกเดินสำรวจไปล็อกอื่นๆ จนแน่ใจว่า ทั้งชั้นมีแกคนเดียว แล้วเสียงอาบน้ำล่ะ ต้องมีคนแน่ๆ แกเลยเดินไปห้องน้ำต้นทาง พอเข้าไปห้องน้ำโล่ง ไม่มีร่องรอยของการใช้งาน แล้วเสียงอาบน้ำมาจากไหน แกเก็บความสงสัยเอาไว้ในใจ เดินไปทำธุระที่ห้องน้ำแล้วกลับมานอน จนเช้าอีกวันคุณหมอมาตรวจไข้ พี่แกก็ถามด้วยความสงสัยว่า ทำไมทั้งชั้นถึงมีแกคนเดียว ทางคุณหมอก็บอกว่า ช่วงนี้คนไข้อยู่ตึกใหม่ครับ ที่คุณมาอยู่ตึกนี้ เพราะตึกใหม่เต็ม แล้วคุณหมอก็ไม่เปิดโอกาสให้ถามใดๆต่อ เดินออกไปเลย ทิ้งแกงงงวยอยู่ตรงนั้น แต่พี่แกก็ยังไม่ละความพยายาม แกจะต้องรู้ให้ได้ว่า ทำไมถึงไม่มีคนที่ชั้นนี้เลย จนเวลาผ่านไปใกล้เที่ยง แม่ครัวเอาอาหารมาให้ แกเลยเรียบเรียบเคียงเคียงถาม แรกๆแม่ครัวแกก็บ่ายเบี่ยงบอกไม่มีอะไร แต่เจอลูกอ้อนลูกยอแกเลยเล่าให้ฟังว่า ที่ชั้นนี้ไม่มีคนไข้คนอื่น ไม่ใช่ว่าไม่มีคนไข้มารอรักษาหรอกคุณ เพียงแต่ตึกนี้ผีดุมาก จนคนไข้ไม่มีใครยอมแอดมิทที่นี่เลย แม้แต่คุณหมอพยาบาลก็อยู่กันไม่ได้ ต้องไปอยู่ตึกใหม่กันหมด ก็เหมือนที่คุณเห็นว่าพยาบาลมาตอนกลางวันนั่นแหละ อ้อ จริงๆ ไม่ใช่ว่าชั้นนี้ไม่มีคนไข้หรอก แต่ทั้งตึกต่างหากไม่มีคนไข้แม้แต่คนเดียว ฉันก็งงว่าทำไมให้คุณมาอยู่ตึกนี้ แล้วคุณกลัวผีไหม ป้าถามในขณะที่แกก็เหลียวซ้ายแลขวา ระแวงหน่อยๆ พี่แกเลยตอบป้าแม่ครัวไปว่า ผมทำงานมูลนิธิ เห็นศพคนตายเจอผีก็เยอะ ผมไม่กลัวหรอกครับ พรุ่งนี้ผมก็กลับบ้านแล้ว ขอบคุณครับป้า ป้าส่งยิ้มให้แก ก่อนจะเดินจากไปอย่างรวดเร็ว พี่แกล้มตัวลงนอนแล้วผลอยหลับไป คืนนั้นแกไม่นอน แกนั่งรอเสียงอาบน้ำนั้น และมั่นใจว่าต้องมาแน่ๆ เวลาเคลื่อนตัวไปค่อนข้างดึก แล้วเหมือนมีคนกดฉายหนังม้วนเดิมซ้ำๆ สถานการณ์แบบเดิมที่เขาเจอมาสองคืนติด เสียงอาบน้ำจากห้องที่ไม่มีคน คุณ คุณ ออกมาคุยกันเถอะ ผมอยู่คนเดียวไม่มีเพื่อนคุยเลย เสียงตักน้ำด้วยขันยังคงดังต่อ คุณ เลิกอาบน้ำเหอะ อาบมากเดี๋ยวก็เปื่อยหรอก มามา มานั่งคุยกันตรงนี้ เสียงตักน้ำยิ่งแรงขึ้นไปอีก อาบมากๆระวังปอดบวมตายนะ ผมจะกลับพรุ่งนี้ละ ผมขี้เกียจเก็บศพ ได้ผล เสียงอาบน้ำก็เงียบไปทั้งคืน และไม่มีเสียงมาอีกเลยตลอดทั้งคืน ยามสายพี่แกได้รับอนุญาตให้กลับบ้านได้ แต่แกก็ไปหาสืบเสาะประวัติของหอพักผู้ป่วยหลังดังกล่าวก่อนจะกลับบ้าน ไม่งั้นแกคงกินไม่ได้ นอนไม่หลับ แล้วแกก็ได้ข้อมูลว่า แต่เดิมตึกนี้ถูกใช้เป็นหอพักผู้ป่วยจริง แต่มาเกิดเหตุหญิงสาวคนหนึ่งผูกคอตายคาห้องน้ำรวม ในชั้นที่พี่แกพักฟื้นนั่นแหละ หลังจากนั้นเธอก็ไม่ไปไหน คอยวนเวียนหลอกหลอนผู้คน ว่ากันว่าเธออกหักจนกินยาล้างห้องน้ำ แต่ญาตินำส่งโรงพยาบาลทัน แต่ก็ไม่วายมาผูกคอตายซ้ำ หลอกหลอนผู้คนจนไม่มีใครกล้าอยู่ ปัจจุบันตึกนี้ได้รับการบูรณะและกลับมาใช้งานใหม่แล้ว คงไว้แต่ตำนานเรื่องเล่าที่ก็ยังมีเจอกันบ้าง ถ้าคุณอยากเจอ